เริ่มแล้วนะคะ มาตรการช่วยเหลือประชาชนลดค่าครองชีพ 4 เดือนส่งท้ายปี 2565 อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกดที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทุกคนได้ฟังกันอีกแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เริ่มแล้วด้วยนะคะสำหรับโครงการช่วยเหลือประชาชนลดค่าครองชีพ ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคมนี้นะคะ สูงสุดเกือบ 300 บาทเลยค่ะ โครงการนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ใครได้สิทธิ์บ้างก่อนไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เช็คเลยนะคะ เช็คกันด่วนๆค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เคยแชร์ให้ทุกคนได้ฟังไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นประเด็นแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากคนวันนี้นะคะ โครงการนี้เริ่มแล้วค่ะสำหรับโครงการลดค่า FT ให้กับประชาชนนะคะ ช่วยเหลือตั้งแต่รอบบิลเดือนกันยายน ไปจนถึงเดือนธันวาคม ซึ่งการไฟฟ้านะคะเขาก็ได้ชี้แจงมาตรการนี้ไว้นะคะ มาตรการส่วนลดค่า FT บรรเทาผลกระทบต่อประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานปรับตัวสูงขึ้นนะคะ โดยกำหนดส่วนลดค่า FT ตามนโยบายของทางรัฐบาลสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย เน้นนะคะว่าเฉพาะประเภทบ้านอยู่อาศัยเท่านั้น และใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 500 หน่วยต่อเดือน ช่วย 4 เดือนด้วยกันนะคะ ตั้งแต่รอบเดือนกันยายนไปจนถึงรอบเดือนธันวาคม ซึ่งบิลรอบเดือนกันยายนมาแล้วนะคะ มาให้เราได้จ่ายกันแล้วค่ะ ใครมีบิลอยู่ไปหยิบบิลมาดูนะคะ ว่าได้รับตามนี้หรือไม่ ซึ่งการลดนี้ก็มี 4 ขั้นด้วยกันนะคะ ขั้นที่ 1 ค่ะ บ้านไหนใช้ไม่เกิน 300 หน่วยนะคะ ได้รับส่วนลดค่า FT นะคะ 92 สตางค์ต่อหน่วยเกือบ 1 บาทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ใช้ไม่เกิน 300 หน่วยเนี่ย ได้รับส่วนลดเยอะที่สุดนะคะ เกือบ 300 บาทเลยนะคะ ทุกคน 2 นะคะ รายที่ใช้ไฟฟ้า 301 หน่วยถึง 350 หน่วย ได้รับค่าส่วนลด FT นะคะ 51 สตางค์ต่อหน่วย 3 นะคะ รายที่ใช้ไฟฟ้า 351 หน่วยถึง 400 หน่วยต่อเดือน ได้รับส่วนลดค่า FT นะคะ 30 สตางค์ต่อหน่วย 4 นะคะ ขั้นสุดท้ายเลย รายที่ใช้ไฟฟ้าตั้งแต่ 401 หน่วยถึง 500 หน่วย ได้รับส่วนลด 10 สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ไปหยิบบิลค่าไฟฟ้ามาดูเลย ได้ตามนี้หรือเปล่านะคะนำส่วนลดที่บอกให้ในแต่ละขั้นนะคะ คูณด้วยจำนวนหน่วยของเราที่ใช้ไปในเดือนนั้นๆนะคะ บ้านเกดเองนะคะ ได้รับส่วนลดไป 45 บาทนะคะ ใช้ไฟไป 440 หน่วยนะคะ ทุกคน 45 บาทก็ยังดีนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ค่า FT เนี่ยหน่วยหนึ่งนะคะ เกือบ 1 บาทแล้วนะคะ เฉพาะค่า FT เนี่ยเกือบ 500 นะคะ ทุกคนเขาได้บอกไว้ว่าจะคำนวณส่วนลดค่า FT ให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิ์ตามเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ จะใส่ส่วนลดไว้ในใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือน ซึ่งผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดนะคะ ได้รับสิทธิ์อัตโนมัติเลยนะคะ ใครได้รับเท่าไหร่กันบ้าง มีความคิดเห็นอย่างไรกับมาตรการนี้ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ คลิปนี้อัปเดตให้แล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ